สนับสนุนโดย Smarttec Film ติดซี่ ดีทั้งรถและบ้าน
หลังจากที่ได้ไปชมไร่องุ่นและพบกับธรรมชาติที่สวยงามของ Huahin Hill Vineyard ไปแล้ว ตอนนี้เราสองคนก็ได้พาคุณผู้ชมมาอีกไร่หนึ่งของ Huahin Hill Vineyard เพื่อมาทำอีกหนึ่งกิจกรรม และกิจกรรมที่บอกนั่นก็คือ การเก็บองุ่นสดๆจากต้นเลยล่ะครับ
และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในไร่องุ่นแล้วนี่จะเห็นว่ามีเยอะมากเลย
อืม
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ที่เรายืนอยู่นะคะ ก็จะเป็นแปลงองุ่นทานสด
ครับ
ที่เราก็สามารถเข้ามาเก็บเองได้ด้วยนะคะ
นี่คือทานได้เลยเหรอคะ
ทานได้เลยค่ะ สุกเต็มที่แล้ว เด็ดได้เลย
ครับ
ไม่มีเมล็ด
แล้วองุ่นที่นี่นี่คือเราจะปลูกแตกต่างกันใช่ไหมครับเรา
วิธีการปลูกจะแตกต่างกัน
อืม
เพราะว่าองุ่นที่ทำ Wine เนี่ยนะคะ ก็คือว่าเขาต้องการแสงแดดในการผลิตอาหารของเขานะคะ ให้เพียงพอ แล้วก็องุ่นที่ทานสดเนี่ยผิวของเขาเนี่ยจะบอบบาง เพราะฉะนั้นเขาต้องการร่ม เวลาที่เราทานองุ่นเนี่ยมันจะมีความกรอบ
ครับ
แล้วก็มีน้ำค่ะ ก็จะเป็นลักษณะที่พักใบพักลูกแบบนี้ค่ะ
คุณก้อยคะแล้วทำไมเราถึงใช้แบบหยดอย่างเงี้ยล่ะทำไมไม่ใช้เป็นแบบว่าสปริงเกิลอย่างนี้ล่ะคะ
ในลักษณะหยดอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือว่ามันจะให้ในช่วยของเราเรียกว่าระบบน้ำซึม เวลาที่เขาหยดลงไปเนี่ยรากของต้นองุ่นเนี่ยเขาก็จะตามลงไป พอยิ่งลึกเนี่ยชั้นผิวดินมันก็จะมีแร่ธาตุมากขึ้น เขาก็จะดูดซึมซับอาหารมากขึ้นองุ่นก็จะได้คุณภาพมากขึ้นค่ะ
แล้วเราจำเป็นต้องหยดทั้งวันเลยหรือเปล่าคะ
อยู่ที่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงต่อครั้งค่ะ
ครับ แล้วการดูแลรักษาองุ่นนะครับดูแลยากไหมครับอืมครับ
ค่ะ ในช่วงแรกๆพอเราตัดแต่งแล้วมีลูกแล้วเราก็อาจจะมีการให้สารเคมีบ้างนะคะ
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้ให้ตลอด แล้วก็ไม่ได้ถึงกับแรง พอช่วงที่เขาสุกเนี่ยเราจะงดเลย เขาก็จะไม่มีผล
แล้วการเก็บเกี่ยวเขาเนี่ยเราทำยังไงคะ
เราก็ต้องดูก่อนนะคะว่าถ้าเป็นองุ่นเขียวใช่ไหมคะ เราก็จะดูให้เขาออกสีแบบเหลืองนิดนึงเหลืองนวลเราจะดูที่สีผิวเขานะคะ อย่างองุ่นแดงตรงนี้เราก็จะดูที่สีผิวเขาเหมือนกันว่าเขาจะแดงเข้มนะคะ แต่ถ้าบอกว่าดูไม่เป็นจริงๆก็
อืม
ลองชิมดูว่าหวานได้ที่หรือยังนะคะ
โอเค
หรือไม่ก็เราดูที่ขั้วเขา ถ้าขั้วเขาเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาลเนี่ยก็คือแสดงว่าเขาสุกแล้ว
อ๋อแล้วตัดยังไงอะคะ
ตัดก็ตัดที่กิ่งได้เลยค่ะ ตัดง่ายนิดเดียว
งั้นเดี๋ยวให้คุณก้อยสาธิตให้ดูดีกว่าครับว่าตัดอย่างไรครับ
อา
ได้ค่ะ ทานได้เลยค่ะลองชิมดู
อืมครับเราก็สามารถทานได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่จะเป็นองุ่นแดงที่ไม่มีเมล็ด
อืม
อืมหวานมาก
องุ่นทานสดก็เราปลูกไว้หลายสายพันธุ์มากค่ะ
อืมแล้วตอนนี้เราก็ได้รู้ข้อมูลเรียนรู้การตัด องุ่นไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้เวลามาลองตัด
ฮะ
ลอง
แล้ว
ค่ะ กรรไกร
เดี๋ยวให้ชิวๆลองตัดเลยนะครับ
โอเคค่ะ
กิจกรรมการเก็บองุ่นสดๆจากต้นแบบนี้ทำให้เราสองคนเพลิดเพลินมากเลยล่ะครับ สามารถตัดไปและทานไปได้เลยล่ะครับ เพราะองุ่นที่นี่ปลอดสารพิษแน่นอนครับ แต่ถ้าหากว่านักท่องเที่ยวท่านใดสนใจอยากมาเก็บองุ่นแบบเรานะครับ ก็ต้องติดต่อมาล่วงหน้าก่อน เพราะว่าองุ่นจะออกผลผลิตเป็นบางช่วงเท่านั้นนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะสนุกสนานกันใหญ่เลย
อืมครับได้ทั้ง
ใช่เลย
เก็บองุ่นไปทานไปครับองุ่นที่นี่เนี่ยสดมากๆเลยครับกรอบนะครับ
ใช่นี่ นี่ใส่ถุงมาเต็มเลย
ดูได้จากคุณยูชิวอร่อยมากค่ะ
ใช่ค่ะ คุณก้อยคะแล้วกิจกรรมต่อไปที่เราจะไปทำนี่คือเราจะไปทำอะไรกันคะ
เราจะไปชมไร่องุ่นกันค่ะ
อ้าวเราก็ชมกันมาแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เมื่อกี้เราขึ้นรถจี๊ป
ใช่
ต่อไปจะเป็นขี่ช้าง
อ๋อขี่ช้างอุ้ย
ในไร่องุ่น
อุ้ย นี่คือแบบ เป็นครั้งแรกที่ได้มาเก็บองุ่นและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาขี่ช้างดูไร่องุ่นด้วยอืม
ใช่แล้วครับ
ยอดเลย
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าไหมครับ
ถ้าอย่างนั้น ค่ะเชิญค่ะ
ไปครับ พูดถึงครับทำไมเราถึงเอาช้างมาอยู่ในไร่องุ่นครับ
ค่ะก็อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะคะว่าตรงพื้นที่นี้เป็นบ้านคอกช้างเพราะฉะนั้นก็ต้องมีช้างไม่มีจะแปลกใช่ไหมปกติเราจะขี่ช้างอยู่บนเขาในป่าใช่
ใช่แล้ว
อ่าใช่เพราะว่าพี่ป้อคะจำได้ไหมที่เราไปขี่ช้างที่ลำปางกัน
ไหม
อืมใช่แล้ว
อืม
อันนั้นเป็นแบบขี่ในศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยแต่ว่ามาครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการขี่ในไร่องุ่นครับ
อืม ค่ะ
ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะครับของทางหัวหิน่ฮิลวินยาร์ดแห่งนี้ครับ
ใช ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
ไปเลยครับ การนั่งช้างชมไร่องุ่นเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่หาทำไม่ได้ที่ไหนเลยนะครับ บรรยากาศการนั่งช้างชมไร่องุ่นแบบนี้ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่แปลกตาไปกว่าการชมไร่องุ่นธรรมดา คุณผู้ชมจะได้พบกับมุมมองมุมสูงจากหลังช้าง และได้สัมผัสความโยกเยกของช้าง ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สุดพิเศษจริงๆนะครับ
ก็หลังจากที่เราทำกิจกรรมกลางแจ้งเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างมาทำกิจกรรมในร่มบ้างนะคะ กิจกรรมตัวนี้ก็คือเป็นออกฉลากขวด Wine ด้วยตัวเอง
อ๋อ
ค่ะเราเรียกว่า
อ๋อ
bottle painting
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็คือเราจะมีเป็นขวด mock up ให้เป็นขวดเหมือนขวด Wine ข้างในจะเป็นน้ำสีดื่มไม่ได้นะคะ
อืม ครับ อืมครับ
แต่ดูเหมือนเป็นขวด Wine จริงๆ
ใช่ใช่
อืมใช่แล้ว
ใช่ไหม แล้วก็จะเป็นฉลากเป็นสติกเกอร์ค่ะ ตัวนี้จะมีทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังนะคะ แล้วก็จะมีสี ก็ออกแบบเอาเองเลยค่ะ ตามจินตนาการ
ก็คือ เราก็ paint ลงไปในนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ไง
เสร็จ
ค่ะ
สี
แล้วเราก็มาแปะลงตรงนี้
แปะ ใช่จะเป็นลักษณะแบบนี้
ครับขวดนี้เราสามารถนำกลับบ้านได้เลยใช่ไหมครับ
นำกลับบ้านได้เป็นของที่ระลึกได้เลยค่ะ
ไอเดียเขานี่เจ๋งมากเลยเนาะ
ใช่งั้นตอนนี้เราก็ได้เวลามาโชว์ฝีมือศิลปะกันแล้วนะครับ
ค่ะเชิญเลย
โอเคครับ
กิจกรรมการ paint ขวด Wine ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นไอเดียที่ดีมาก โดยจะให้นักท่องเที่ยวได้ paint ลวดลายต่างๆ ลงไปบนขวดสำหรับขวดที่ paint นั้นไม่ใช่ขวด Wine จริงๆ เป็นขวดที่นำน้ำผสมสีใส่ลงไป นักท่องเที่ยวสามารถนำขวดกลับบ้านได้นะครับ แต่ต้องเสียค่าใช้จ่าย 300 บาทต่อ 1 ขวดครับ เป็นกิจกรรมดีๆ ที่ให้นักท่องเที่ยวได้เก็บความประทับใจ และความทรงจำดีๆ ที่ครั้งหนึ่งเคยได้มาที่นี่ Huahin Hill Vineyard
นี่ เป็นไง
เป็นรูป
รูปตัวเอง
ตัวเอง
รูปช้าง
ช้าง
อืม
อืม
ช้างในไร่
ครับ
ของคุณโป้งล่ะคะ
ก็เป็นองุ่นครับ นี่ครับ
อืม
มาไร่องุ่นทั้งทีก็ paint รูปองุ่นเลยครับ
นำกลับบ้านไปจะได้นึกถึง
นี่เป็นไงคะคุณผู้ชม อืม
ก็เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปที่เราไปทำนี่คือเราจะไปทำอะไรกันครับ
กิจกรรมต่อไปก็คือคิดว่าทุกท่านคงจะเริ่ม ท้องร้องกัน
อ๋อได้เลยครับ
ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
แล้วก็
แต่ถ้าได้ น้ำองุ่นสักแก้วก่อนนี่ก็คงจะดีเนาะ
ดีค่ะทางเราก็นอกจากน้ำองุ่นก็ยังมีอาหารและ Wine เตรียมพร้อมไว้แล้ว
อืม
ที่ด้านหลังเราบนร้านอาหาร The Sala ค่ะ
โอ้โฮครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปกันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปรับประทานอาหารกันนะคะไปชมเรื่องราวดีๆกับช่วงนี้เลยค่ะ Smart Tip by Smarttec